ไปเข้าฉากค่ะ
มีคนขโมยชุดพี่กีมาใส่ครับผม
เข็ดไหม เข็ดไหม
สองสาม
อันนี้พ่นสีหรือเปล่า
พ่นสีไงอุ้ย
เล่นแบบนี้ไปขี้ดีกว่า Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะทุกคนเลยขอให้ ดังๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะคะ